ดีค่ะวันนี้เราจะมาแชร์การเก็บดาบคาตานะกันนะคะ จุดแรกของเรานะคะ จะอยู่ตรงที่เราเริ่มเกมเลยค่ะ เราลงมาตรงบ้านหลังนี้ค่ะ เราต้องมาเก็บเอกสารต่างๆ และรูปปั้นอยู่ในบ้านหลังนี้เลยค่ะ วิ่งตามเรามาเลยนะคะ
街にあるお地蔵様。少し探してみるか。
และรูปปั้นของเราก็จะอยู่ในกล่องนี้เองนะคะ ให้เราเอาของมาถวายตรงนี้เลยจ้า อันนี้คือชิ้นแรกของเรานะคะ จุดที่สองนะคะ ก็คือตอนระหว่างทางที่เราจะไปบ้านของรินโกะค่ะ ใน mission จะมีบอกอยู่นะคะ ให้เรามาเก็บขวดน้ำกระป๋องน้ำสนิมตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูปปั้นอยู่บริเวณนี้ค่ะ ให้เราเอากระป๋องน้ำมาถวายท่านได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ในระหว่างที่เรากำลังจะไปโรงเรียนนะคะ อย่าเพิ่งเข้าโรงเรียนนะคะ ให้เราวิ่งย้อนกลับมาทางนี้ก่อนค่ะ เราก็จะเจอรองเท้าตรงนี้ให้เราเก็บมาได้เลยค่ะ ให้เราเอารองเท้ามาถวายตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรูปปั้นตัวที่สี่แล้วนะคะ ใน mission ของเราก็คือจะให้ตามหาชูกับลินโกะนะคะ ให้เรามาที่บ้านของชูค่ะ มาหลังบ้านของชู มาบริเวณนี้เลยค่ะ แล้วก็เก็บขึ้นมาค่ะ พอเก็บมาแล้ว รูปปั้นก็จะอยู่บริเวณนี้แล้วเราก็ถวายได้เลยค่ะ เป็นรูปปั้นตัวที่สี่แล้วค่ะ ต่อไปก็ดำเนินมาถึงรูปปั้นตัวที่ห้ากันแล้วค่ะ สังเกตตรง mission นะคะ เขาจะบอกว่าให้เรากลับไปที่บ้านของ hinako ค่ะ ให้เราเดินวนมาตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะเจอมีดของพ่อ hinako ตรงนี้นะคะ
お父さんの包丁。
พอเราเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้องนำมีดไปถวายนะคะ แต่ว่ารอบนี้จะอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ วิ่งตามเรามาเลยนะคะ
来たれ我らの。
ต้องไปรับดาบคาตานะนะคะ ในบริเวณแผนที่แถวๆนี้เลยค่ะ
人が寄りつかなくなっちゃう。
เราอย่าเพิ่งดำเนินวิ่งไปที่บ้าน hinako นะคะ ให้เรามาบริเวณนี้ก่อนค่ะ
これが。
เสร็จแล้วคุณก็จะได้รับดาบคาตานะตรงนี้เลยจ้า ใครที่ชอบคลิปนี้ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe หน่อยนะคะ